สวัสดีครับวันนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวครับทำไก่ทอดครับวันนี้ ทำไก่ทอดกินกับ ตำถั่วครับ ตำถั่วครับใส่พริกหลายๆครับมันจะได้แซ่บๆเผ็ดๆ เอาเครื่องปรุงมาใส่เครื่องปรุง ใส่เครื่องปรุงครับใส่เครื่องปรุง ชูรสครับชูรสชูรสชูรส ใส่ลงไปเลยครับ อ้าวแมวมากวนยังละแมว บ่เอาลูกบ่เอา แมวก็อยากมาตำหุงน้ำ ตำบักถั่วน้ำ ปลาร้าครับปลาร้า ใส่ลงไปเลยตามความชอบครับ อืม ต่อด้วยน้ำปลา ตำบัดนี้ครับตำ ชิมกันนะ อืม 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 ลืมใส่บักนาวลืมใส่บักนาว ว่าแล้วมันคือบ่แซ่บลืมใส่บักนาวครับ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับมากินกันครับ อ่า อืม จะแซ่บจะแซ่บจะแซ่บ เผ็ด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  กินน้ำกันครับ นะครับใกล้กันแล้วล่ะครับ อืมทั้งดำทั้งแดง เรียบร้อยแล้วกินด้วยกันครับ
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวด้วยนะครับ เพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้เอาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ